ก็ศรีสะเกษจะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับ ครึ่งเวลาแรกจะบุกจากซ้ายไปขวาครับฮอนดาฮี วางยาวขึ้นไปครับเป้าหมายอยู่ที่ลองจิวแม่นด้วยครับบอลมาในเขตโทษเปิดเข้ากลางแล้วยิงติดเซฟโอ้โห โยนเข้าไปครับสราวุธเสาแรกขวิดแล้วยิงโอ้โหเสาสองไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับขึ้นไม่ได้อ้าวแล้วเสียบอลครับโดนตัดได้ลุยขึ้นมาครับภูมิพัฒน์เข้ามาในเขตโทษภูมิพัฒน์พลิ้วไปแล้วเสาสองดีดไป ไม่ผ่านครับ บอลแถวสองยิงแล้วไม่เข้าครับโอ้โห เท้าซ้ายพิมพ์ประภพเปิดไปเสาสองโอ้โหมงจ่อๆกดไม่ลงครับข้ามคาน พิมพ์ประภพเปิดเข้ากลางครับ แล้วได้โขกกดลงพื้นโอ้โหเคลียร์จากเส้นแล้วซ้ำจ่อๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหันไปมองผู้ตัดสิน ยังได้อยู่เปิดด้วยซ้าย อ้าวเคลียร์ไม่ดีเข้าทางยิงซ้ำติดเซฟ โอ้โห ทิ้งมาให้เวโลโซโฉบมาเอาบอลสราวุธ ตวัดเข้ากลางจังหวะเดียวเอาเคลียร์ไม่ดีแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น1-1เลยครับศรีสะเกษยูไนเต็ดช่วยกันเล่นทางฝั่งขวานะครับ ไปที่สราวุธ ตั้งป้อมลองเปิดเสาสองมงย้อนกลับมาตวัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับเฟลิเป้เวโลโซครับ เปิดเข้ากลางเลยครับแต่มุมโดนมงทิ้งออกมาครับลงช่วยเกมรับเวโลโซแล้วยิงสวน ตรงตัวอยู่ดีครับ อัธพลครับดักได้ ลุยขึ้นมาเอง ฝากมาแล้วแทงทะลุช่องมาลงยิง ไม่เข้าครับโอ้โหติดเซฟประสิทธิ์พดุงโชคครับโอ้โหลูกนี้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย ลุยผ่านมาหนึ่ง ฝากมาที่เวโลโซเอาละครับปั๊มบอลเอาชนะแล้วทะลุช่องมาแตะหลบโอ้โห แต่ลูกนี้ที่โดนจุดโทษเลยครับ วงศกร ออฟไซด์ครับล้ำหน้านิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็เป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยครับผู้ตัดสินเจ้าถิ่นครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป2-1ครับเราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ